สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันพุธที่ 17 กรกฎาคม คศ 2024 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันนี้ณเวทีมวยราชดำเนินนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่นำโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาใจถึงพึ่งได้ต้องเสี่ยสมหมายจัดมวยดีราคาถูกให้แฟนบอลมวยชมกันอีกแล้วครับท่านณเวทีมวยราชดำเนินอย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.00 น.เป็นต้นไปถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for You ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่ 2 ก็จะถ่ายทอดสดทางเพจกลุ่มพลังใหม่ในเวลา 20.30 น.จัดไปอย่าให้เสียนะครับ ไม่เสียเวลาครับเรามาดูคู่ที่ 1 ในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านโปนนายกสร้อยเวียงยองลำพูนนะครับนักชกจากประเทศสเปนนะครับแต่ทว่าซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์ไทยแลนด์ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยมีเจ้าไฟไทยแลนด์ปิ่นสินชัยนะครับให้การดูแลเป็นอย่างดีน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 59 กิโลกรัมนะครับวันนี้เจอกับทางด้านหยกเพชรใต้เพชรบุรีนะครับนักชกจากสปป.ลาวแต่ทว่าไปซ้อมที่ค่ายมวยใต้เพชรบุรีนะครับอยู่ที่ ระยองนะครับอยู่กับพี่ใต้เพชรบุรีครับก็น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่57 กิโลกรัมนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด 119 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านโปนนายกสร้อยเวียงยองลำพูนชั่งน้ำหนักได้ 119.3 ลดไป 0.3 นะครับส่วนทางด้านหยกเพชรใต้เพชรบุรีชั่งน้ำหนักได้ 119.1 ลดไป 0.1 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้าน กะเบนธงหรือ หยกเพชรใต้เพชรบุรีนะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมฝีมือครบเครื่องดักเสียบดักแทงครับวันนี้ได้ลอยได้ใหญ่ได้ยาวครับแล้วก็มีเข่ายัดไส้แรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน หยกเพชรใต้เพชรบุรีนะครับสำหรับไฟล่าสุดของเขานะครับไปชนะน็อกหยกเพชรลูกบุญมีนะครับยอดหยกเพชรลูกบุญมีเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2567 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านหยกเพชรใต้เพชรบุรีเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านโปนนายกสร้อยเวียงยองลำพูนกันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยบู๊นะครับเตะขาต่อยหมัดแรงอาวุธหนักแรงทุกลูกทุกดอกแต่ทว่าเสียเปรียบรูปร่างครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านโปนนายกสร้อยเวียงยองลำพูนนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับไปพลิกชนะคะแนนสิทธิชัยพานสมบูรณ์นะครับ เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2567 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านโปนนายกสร้อยเวียงยองลำพูนนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่มวยตัวใหญ่นะครับสูงยาวเข่าดีผมออกไปที่ทางด้านหยกเพชรใต้เพชรบุรี จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับ มาดูคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างด้านเพชรชัยนาทสิทธิ์กำนันเหน่งนะครับหรือเจ้าโคบานลังสิตหรือหมูปิ้งอร่อยจุงเบยหรือเพชรสุรินทร์สอบุญเลี้ยงนะครับเป็นนักชกจากอำเภอปราสาทจังหวัด สุรินทร์นะครับแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยสอสมหมายย่านบางกะปินะครับอยู่กับเสี่ยกรุงเทคโนและก็เสี่ยสมหมายบางกะปินะครับให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่58 กิโลกรัมนะครับวันนี้เจอกับทางด้าน มวยอาวุธหนักอาวุธแรงเพชรวานอนบอลมหาชัยหรือเพชรวานอน JSP หรือนายกสร้อยทอตอเวียงยองลำพูนหรือสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับนักชกจากจังหวัดสกลนครนะครับซ้อมที่ค่ายมวยวอวังพรมที่จังหวัดนครปฐมน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่58 กิโลกรัมวันนี้ชกกันในพิกัด120 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรชัยนาทสิทธิ์กำนันเหน่งชั่งน้ำหนักได้ 121.3 ลดไป 1.3 นะครับส่วนทางด้านเพชรวานอนบอลมหาชัยชั่งน้ำหนักได้ 120.3 ลดไป 0.3 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรวานอนบอลมหาชัยนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงหมัดแรงศอกแรงหลักเหลี่ยมดีเก่าเก๋าเกมครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรวานอนบอลมหาชัยนะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับไปแพ้คะแนนซันเดย์บูมเด็กเซียนเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2567 ที่กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรวานอนบอลมหาชัยเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรชัยนาทสิทธิ์กำนันเหน่งกันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับเป็นมวยเข่าบู๊ดุดันจับตีลัดตีเหนียวแน่นแล้วก็เป็นมวยที่ขยันออกอาวุธศอกคมครับเดินถึงตัวครับวันนี้น่าจะเอาอยู่ครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรชัยนาทสิทธิ์กำนันเหน่งนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดไปแพ้น็อกให้กับทางด้านยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ในยกที่ 4 นะครับเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2567 ที่จังหวัดชัยนาทครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรชัยนาทสิทธิ์กำนันเหน่งนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมชอบมวยตัวใหญ่ครับปลายแรงแข็งแกร่งแข็งแรงเข่าในเหนียวแน่นผมออกไปที่ทางด้านเพชรชัยนาทสิทธิ์กำนันเหน่งวันนี้เขาจะมาแจ้งเกิด จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ในรายการ ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเข็มเพชรวอภัยอนันต์หรือพุ่มพันม่วงหรือโหน่งบางทรายนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับซ้อมที่ค่ายมวยโหน่งบางทรายที่จังหวัดชลบุรีน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่60 กิโลกรัมวันนี้เจอกับทางด้านโรบคอปและโกยิมนะครับนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็ซ้อมที่ค่ายมวยสกุลวงศ์ที่ปทุมธานีนะครับอยู่กับแม่เลี้ยงเย็นตาสกุลวงศ์น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่62 กิโลกรัมนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด124 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเข็มเพชรวอภัยอนันต์ชั่งน้ำหนักได้ 125.5 ลดไป 1.5 นะครับส่วนทางด้านโรบคอปและโกยิมชั่งน้ำหนักได้ 124.7 ลดไป 0.7 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านโรบคอปและโกยิมนะครับเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นครับเป็นมวยที่ขยันออกอาวุธแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันหมัดศอกอันตรายครับมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน โรบคอปและโกยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับแพ้คะแนนแบบไม่เอกฉันท์นะครับแพ้ก๊อตใต้เพชรบุรีเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 267 ที่วันลุมพินีนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านโรบคอปและโกยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเข็มเพชรวอภัยอนันต์กันบ้างนะครับสไตล์การชกของด้านเข็มเพชรวอภัยอนันต์นะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเปิดเกมขวางหน้าดันแทงครับเป็นมวยที่ตื้อแล้วก็ท่าทรหดดีฝีมือดีเก่าเก๋าเกมครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเข็มเพชรวอภัยอนันต์นะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับ 3-4 ฟอร์มหลังยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นวันนี้จัดไป1ฟอร์มนะครับแพ้คะแนนสุวัฒน์เล็กทีเด็ด 99 เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 267 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเข็มเพชรวอภัยอนันต์นะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเข็มเพชรวอภัยอนันต์นะครับ จัดไปให้เสียนะครับให้ไป5ดาวไฟนี้เขาจะมาแจ้งเกิดครับไปดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสตางค์ทองช5พยัคฆ์นะครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษซ้อมที่ค่ายมวยช5พยัคฆ์อยู่ที่ลำลูกกาคลอง 8 หลังวัดธัญผลนะครับอยู่กับเสียพุทธช5พยัคฆ์และก็เสียชายช5พยัคฆ์และก็เทรนเนอร์มะละกอช5พยัคฆ์นะครับ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่61 กิโลกรัมนะครับวันนี้เจอกับทางด้านแก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์หรือพอเยี่ยมแสนหรือปอจิรกิจนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชแต่ทว่าขึ้นมาซ้อมที่ค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์ย่านปิ่นเกล้านะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่62 กิโลกรัมวันนี้ชกกันในพิกัด126 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้าน สตางทองช5พยัคฆ์ชั่งน้ำหนักได้ 126.7 ลดไป 0.7 นะครับส่วนทางด้านแก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์ชั่งน้ำหนักได้ 127.3 ลดไป 1.3 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านแก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์นะครับเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับตั้งขวางคาแล้วก็เป็นมวยอาวุธหลากหลายฉลาดหลักเหลี่ยมดีชั้นเชิงดีตีหัวเข้าบ้านครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านแก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านแก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์นะครับ2ฟอร์มหลังนะครับก็ไปชนะคะแนนพายพยัคฆ์สอสมหมายเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2567 ที่ราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับพลิกแพ้น็อกให้กับทางด้านเพชรลำพูนบำรุงศิลป์นะครับในยกที่ 5 วันนั้นโดนศอกเข้าปลายคางแล้วก็เลือดแตกครับก็พลิกแพ้น็อกมาเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2567 ที่ราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านแก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้าน สตางทองช5พยัคฆ์กันบ้างนะครับ สไตล์การชกของน่านสตางทองช5พยัคฆ์นะครับเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นหนึบไล่แขนล็อกตีปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสตางทองช5พยัคฆ์นะครับฟอร์มหลังล่าสุดนะครับ4ฟอร์มหลัง5ฟอร์มหลังยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับวันนี้จัดไป2ฟอร์มชนะคะแนนสมานชัยสอสมหมายเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ทูปะเตมีแล้วก็ชนะคะแนนสุรชัยสอสมหมายเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับนี่คือฟอร์มหลังการชกของน่านสตางทองช5พยัคฆ์นะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านแก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์นะครับผมมองว่าอาวุธหลากหลายแล้วก็ไวกว่าหนักแรงกว่าครับตีหัวเข้าบ้านวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้นะครับคู่ที่ 4 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านแก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ